สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเราให้ทุกคนเข้ามาก่อน วันนี้มีเกมสนุกสนุกมาให้เล่นด้วย มีแจกของด้วยนะคะ ต้องอยู่ด้วยกันก่อนนะ อย่าเพิ่งไปไหน สวัสดีค่ะ มากันหรือยัง ฮัลโหล อ่ะ วันนี้ก็มาพูดคุยหน่อย แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายไลฟ์นะคะ พิมพ์จะมาแจกของด้วย แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันเนี่ย ขอแสดงความยินดีกับดรจิวก่อน เพราะว่าวันนี้ตื่นเต้นมาก นี่ ขอต้อนรับจุงกีเข้าสู่ดรจิว Family นะคะ ติ่งฟินมากเลย ตั้งแต่แบบตามซีรีส์มานะคะ แล้วจุงกิก็มาอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ปังมาก มีใครเป็นแฟนคลับจุงกิเหมือนพิมพ์บ้าง แบบหนึ่งนะ คอมเมนต์ไม่ขึ้นเลย คอมเมนต์หายไปไหน ขอดูคอมเมนต์ก่อน อ่ะ หลังจากต้อนรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของดรจิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปพิมพ์จะมาแจกของด้วย แต่ว่าอยากจะมาบอกว่า นอกจากพรีเซนเตอร์คนใหม่แล้วเนี่ย สูตรใหม่เหมือนกันนะคะ นี่ดรจิว plus มีสิบสารสกัดนะคะ มีความปังมากกว่าเดิม เห็นผลมากกว่าเดิมนะคะ ก็จะมาทากันตรงนี้เลย <laughs> เพราะว่านี่ก็แบบทาทุกวันอยู่แล้ว อันนี้ตั้งแต่สูตรใหม่มานะคะ พิมก็ได้ลองใช้มาประมาณสิบวันแล้ว ก็เห็นผลอย่างแรกที่รู้สึกเลย ก็คือมีความแบบรู้สึกหน้าชุ่มชื่นมากขึ้นมากๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ปกติแล้วอ่ะ พิมก็จะทาก่อนนอนทุกคืนอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้อยากบูสต์ผิวมาก เพราะว่าช่วงนี้แพ้ แพ้แบบจากแบบขนโทมีแล้วมันจะมีผื่นขึ้น แล้วก็มีความหน้าแห้งอ่ะ ก็เลยแบบทาทั้งเช้าเย็นเลย แล้วก็จริงๆพิมพ์อาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย พิมพ์ก็ทารอบหนึ่งใช่ไหม แล้วก็ให้มันซึมแป๊บหนึ่ง แล้วก็ทาทับอีกรอบหนึ่ง เพื่อความเห็นผลที่ยิ่งกว่านะคะ ก็มีความปลาบปลื้มมากกับสูตรใหม่ของดรจิว อยากให้ลองใช้กันจริงๆ เพราะว่ามันปังมาก อ่ะ เมื่อกี้บอกว่าจะมีของมาแจก แต่ว่าต้องเล่นเกมกันก่อน คือ อันเนี้ยคือวิธีการดูแลผิวของพิมพ์ใช่ไหมแต่ว่าพิมพ์อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีวิธีการรักษาดูแลผิวหน้าตัวเองยังไงบ้าง แชร์มาในคอมเมนต์เลยนะคะ ถ้าพิมพ์ชอบคอมเมนต์ใหม่เนี่ย เดี๋ยวพิมพ์จะพูดชื่อนะคะ แล้วก็ให้แคปเอาไว้นะ แล้วก็ส่งไปที่ ไลน์ แอดนะคะ ดรจิวจุดเก้า ดรจิวเก้าเก้าเลยนะคะ at dr จุด jill เก้าเก้า นะคะ ก็แคปไปเลยแล้วก็ไปแจ้งว่าได้รับรางวัลจากพิมพ์นะคะ ไปหนึ่งรางวัลเลย ไหนแชร์กันมาดูสิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ตอนนี้พิมพ์ไม่เห็นคอมเมนต์เลยเพราะมันไม่ขึ้นนะพิมพ์ขอดูใน ในนี้หน่อยสิว่ามันขึ้นของพิมพ์หรือเปล่า ณตอนนี้นะคะดรจิว Family หลายคนกำลังไลฟ์กันอยู่พร้อมๆกัน แต่อย่าเพิ่งหนีพิมพ์ไปไหนนะ อยู่กับพิมพ์ก่อนไม่ต้องย้ายนะคะ อยู่กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีแจกของถ่ายคลิป ตอนนี้อยู่กับ จุงกิไว้ก่อน <laughs> ทำไมต้องเขินด้วยไม่เข้าใจ ขอดูก่อนว่าแบบคอมเมนต์ของใครปังสุดสำหรับพิมพ์ในตอนนี้ ดูสี ชึบชึบชึบ มีคนบอกว่าอยากให้ร้องเพลง <laughs> ให้ร้องเพลงรอเหรอ อ่ะ ได้อยากฟังเพลงอะไรอ่ะ ร้องเพลงจูกิไหม Oh every time I see you แล้วก็ไม่ตอบไม่ได้แล้ว ร้องเพลง เอ่อ วัดปะล่าไหม เพิ่งลองผับ cover ในพิมพ์นิยมไป ไม่ต้องรู้ซ้ำกับใคร คอมเมนต์มาได้นะคะ ระหว่างนี้ อย่าลืมนะวิธีการดูแลผิวของตัวเองมีอะไรบ้าง และไม่ได้เหมือนเขาแน่นอน ได้ข่าวว่าเขาน่ะดี เธอต้องดูฉันก่อน ให้เธอลอง ให้เธอได้เป็นที่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเธอไม่รู้ว่าใครที่คู่ควร ก็เพราะว่าใจเธอมีแต่เขานี่นา แต่ถ้าเธอได้ลองคิด ถ้าจะให้ออกมาได้รู้จักกันสักนิด yeah แล้วเธอจะเห็นบางคนที่ใจได้ตามหา เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ อยากให้ลองมาวัดกันดู สักวันเธอจะได้รู้เขาที่เธอมองข้ามอย่างฉันไม่ยอม รักเธอมากกว่าเขาอีกแค่เธอลอง Baby baby babe I want your love Baby baby babe I need your love ขอแค่ให้ได้รักแค่ได้รักกับเธอ ไหนคอมเมนต์มากันยัง อ่ามีคนใช้ดรจิวอยู่แล้ว สุดยอดดีมาก เขารักเธอเท่าไร ฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะเธอมีใครมากกว่าฉัน วัดกันเลยฉันคงไม่แพ้ ทำไมคะโทมิโทมิชอบมามีร้องเพลงเหรอ อันนี้เลย ร้องเพลงกับผู้ชายดีกว่า โทมิชอบดรจิวไหมคะ โทมิชอบจุงกีไหมคะโทมิรักจุงกีมากเลยนะคะ มามีโทมิก็เป็นแฟนคลับจุงกีนะคะ ฮัลโหล ไหน มีขึ้นคำถามด้วยอ่ะ ตอนนี้ของพิมพ์คอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ เพราะอะไรอ่ะ อะไรโทมิ โทมิอยากใช้ดรจิวเหรอครับ ไหนดูชี ทุกคนคอมเมนต์ว่าอะไรบ้าง ตอนนี้ของพิมพ์คอมเมนต์มันไม่ขึ้นอ่ะ เพราะอะไรทุกคนช่วยบอกพิมพ์หน่อยได้ไหม มันค้างอยู่ตรงนี้เพราะคอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะจ้า โอ้มาแล้ว อ้าวหายไปไหนแล้ว เดี๋ยวนะ ไปกันไหนแล้วทุกคน ทำไงดีคอมเมนต์ไม่ขึ้นเลยไม่เห็นคอมเมนต์ของทุกคนเลยอะ เดี๋ยวรอก่อนนะว่าจะทำยังไงดีเพื่อที่จะเห็นคอมเมนต์ของ ผู้โชคดีได้เพราะตอนนี้คือของพิมพ์มันรวนมันมองไม่เห็นคอมเมนต์เลยทุกคน ยังไงดีอ่ะพิมพ์ก็ดูในนี้อยู่นะ อยากให้ร้องเพลงคนที่ถูกรักหน่อย มีใครดูพรหมพิศวาสบ้างอันนี้พิมพ์ร้องนะเพลงเนี้ย เราร้องเพลงระหว่างรอแล้วกัน ใจ ฉันเคยถูกทิ้งเพียงลำพัง ก็รักใครมาแล้วตั้งกี่ครั้ง ผิดหวังมากี่หน รักคนที่เขาไม่ได้รักเราช้ำใจอย่างนี้ สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ ไม่รู้นานแค่ไหน จะได้เจอจากใครสักที เดี๋ยวนะ ทึบ ได้ผู้โชคดีแล้วทุกคนเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ ผู้โชคดีแชร์ดีกว่า พอแล้ว โอ้ย สวัสดีค่ะ
ตกใจหมดเลย
ไอ้
ไม่คิดว่าจะได้ด้วย
เราต้องฝากด้วย ชื่อคุณอะไรคะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อรีวายค่ะโอ้ยดีใจมากเลยโอ้
สวัสดีค่ะคุณลีวาย
สวัสดีค่ะพี่พิมอืม
รู้ตัวหรือเปล่าว่าวันนี้เป็นผู้โชคดี
ไม่รู้เล แล้วแบบเรา ส่งไปแล้วก็เฮ้ยทำยังไงดีนะเอ่อไม่เห็นไม่เห็นสงสัย สงสัยพี่พิมจะไม่เห็นคอมเมนต์กดแล้วกันลองดูลองดู
เมื่อกี้ได้แล้วเมื่อกี้ได้แล้วเห็นคอมเมนต์แล้วอ่ะบอกบอกทุกๆคนที่ดูกันตรงนี้อีกทีหนึ่งซิว่าวิธีการดูแลผิวหน้าของคุณรีวายคืออะไร
อ๋อจริง
เพราะจริงๆคุณรีวาย ผิวสวยมากเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่เลยไม่เลยค่ะจริงๆคือเป็นคนแบบว่าผิวมันเป็นคนแบบว่าสิวเยอะผิวไม่ค่อยแบบละเอียดอย่างนี้ดีกว่าแล้วเราก็เป็นแบบคนเหมือนต้องตามหาตลอดว่าจะแก้ปัญหาผิวมันผิวพวกสิวยังไงเป็นคนแต่งหน้าเยอะด้วยแต่งหน้าตลอดทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลย
เหมือนกันเป็นปัญหาเดียวกันเลยคือเหมือนสมมติว่าต้องแต่งหน้าทุกวันใช่ไหมแล้วมันก็จะแพ้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยแบบจะทำยังไง ใช่ค่ะแล้วก็เป็นคนผิวมันจะ
เออใช่ไหมแล้วมันก็จะขึ้นแบบ
มันจะอุดตันอ่ะแล้วก็เป็นสิว
ผื่น ใช่
ผดผดอักเสบด้วยก็มีสิวมีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะแต่ว่าแล้วแบบ ก็เป็นคนล้างหน้าก็ไม่สะอาดทำอะไรก็ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ไปหาเคล็ดลับมาเขาก็บอกเออล้างหน้าต้องล้างให้มันนานขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยต้องนอนให้พอนะสำคัญมากแล้ว
อืม
ปกติอ่ะคนเป็นสิวใช่ไหมคะคุณพิมพ์คนหน้ามันเนี่ยเขาจะบอกว่า ต้องใช้โทนเนอร์ต้องมีนุแบบ เป็นเป็นเป็นเจลก่อน
เยอะ นะหลายจริง
เยอะมาก ต้องรูขุมขนจะต้องรอยสิวแต้มสิวเสร็จแล้วแบบรอยแดงรอยดำอะไรอย่างนี้เพิ่มแบบเยอะมากสิบขั้นตอน แต่เราก็เป็นคนแบบทำงานก็หนักนอนก็ดึกจะสิบขั้นตอนจะมาแบบ ไม่ไหวเนอะไม่ไหวเด้อไม่ไหว
แบบมือเหมือนกันเลย
ไม่ไหว ไม่ไหวเลยจะมาแบบ
ไม่ชอบไม่ชอบการที่แบบว่าต้องทาอะไรหลายๆอย่าง
ตาก็จะหลับแล้ว ไม่ได้เลยค่ะ
อ่ะคุณรีวาย มีตัวช่วยให้ นี่พูดมาถึงขนาดนี้แล้วเหมาะสมกับการได้รางวัลนี้มากอยากจะให้ติดตาม เอาไปเลย
You make my day มากๆขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เหมือนกันอ่าเดี๋ยวให้ติดต่อทางดรจิวไปเลย หรือว่าเดี๋ยวให้ทางดรจิวติดต่อคุณรีวายไปนะคะ เอารางวัลไปเลยแล้วก็เอาจุงกิไปนอนกอดเลยนะ
ได้เลย ทีนี้ก็จะไม่ต้องแบบว่ากังวลแล้วก็คือทาอันเดียวจบนอน น่าจะเป็นน่าจะเป็น
ใช่ไหม
ตัวจริงๆใช้ดรจิวอยู่แล้วมันคือมันแบบดีตรงที่ว่ามันตัวเดียวจบอันนี้จริงๆมันมันตัวเดียวจบเราไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เพราะคือคุณรีวายใช้หลุดอยู่แล้วใช่ไหมแต่ยังไม่ได้ลองสูตรใหม่ถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าตัวนี้คือตัวใหม่ใช่แล้วก็ไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่าเขาจะเปิดตัวตัวใหม่อะไรอย่างนี้ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะไปตามซื้อมาเก็บไว้ก่อนแต่นี่ก็คือแบบเอาไม่เป็นไรมีพี่
อ่า เพิ่งเปิดตัวเพิ่งเปิดตัวเลยนี่คือแบบคุณรีวายจะได้เป็นกลุ่มคนไทยคนแรกที่ได้ใช้ดรจิวสูตรใหม่นะคะ
ปังมากคุณเตรียมปังมาก
เอาไปเลย นะขอบคุณคุณรีวายมากๆเลยนะคะ
ดีใจยังไม่ ยังไม่หยุดดีใจเลยอะขอบคุณมากค่ะ โอ้
ได้เลยค่ะ โอเคเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เราคุยกันใหม่ขอบคุณมากๆเลยค่ะอ่ะเราลาเราลาไลฟ์ไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า
ขอบคุณมากนะคะ ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ ไม่
โอ้ อ่ะไปเลย อ่ะ ขอบคุณคุณรีวายมาก คือคุณรีวายเป็นลูกค้า เป็นคนที่ใช้ดรจิวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่ารู้สึกฟินมาก เพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยอยากให้ลองสูตรใหม่มาก เพราะมันปังกว่าเดิมจริงๆนะคะ อ่ะ ได้ผู้โชคดีไปแล้ว แต่ว่าใครนะคะที่ไม่ได้เป็นผู้โชคดีในวันนี้ไม่เป็นไร สั่งซื้อมาใช้เองเลย คือจะบอกว่ามันปังมากสำหรับสูตรใหม่นี้นะคะ ใครที่เคยใช้แล้วที่บอกว่าแบบเอ้ยหน้าชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ เออแบบหน้ากระจ่างใสอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้ดีกว่าเดิมนะคะ มีสิบสารสกัดเลยนะคะ อยากจะฝากไว้ เดี๋ยวคืนนี้คือไปทาอีกรอบหนึ่งเพื่อความปังยิ่งกว่าเดิม อ่ะ เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อน แล้วไว้เดี๋ยวพิมจะมาไลฟ์ใหม่นะคะทุกคน บาย